Government Data Catalog สู่การเปิดเผยข้อมูลภาครัฐ เรากำลังอยู่ในโลกยุคดิจิทัลที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล และด้วยข้อมูลที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมหาศาลในแต่ละวัน ก็ยิ่งจำเป็นต้องมีการพัฒนาระบบฐานข้อมูลเพื่อการจัดเก็บ วิเคราะห์ และใช้ประโยชน์ในองค์กรต่างๆ ทุกภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งต้องอาศัยข้อมูลสถิติเพื่อใช้ในการกำหนดนโยบาย วางแผน และดำเนินงานภายใต้บทบาทความรับผิดชอบให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และนี่จึงเป็นที่มาของ Government Data Catalog หรือบัญชีข้อมูลภาครัฐ ระบบงานที่ทำหน้าที่บริหารจัดการบัญชีข้อมูลของภาครัฐ ที่สำนักงานสถิติแห่งชาติ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันพัฒนาขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางรายการข้อมูลภาครัฐขนาดใหญ่ของประเทศ ในรูปแบบดิจิทัลแพลตฟอร์ม ที่รวบรวมรายการชุดข้อมูลภาครัฐ โดยการเชื่อมโยงไปยังระบบบัญชี ข้อมูลหน่วยงาน และอัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน ระบบบัญชีข้อมูลภาครัฐ จึงเป็นเสมือนบัญชีข้อมูลดิจิทัลของภาครัฐที่จัดหมวดหมู่ชุดข้อมูลอย่างชัดเจน โดยจะแสดงรายการชุดข้อมูล คำอธิบายชุดข้อมูล พร้อมระบุแหล่งข้อมูลต้นทางที่เชื่อถือได้ เพื่อให้บริการสืบค้นและเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วนำไปสู่การบูรณาการและใช้ประโยชน์ข้อมูลภาครัฐขนาดใหญ่ร่วมกันข้ามหน่วยงาน ยิ่งไปกว่านั้น ภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปอย่างเราๆ ก็สามารถเข้าถึงข้อมูลภาครัฐเหล่านี้ได้อย่างเปิดกว้าง เพื่อใช้ประโยชน์ในการดำเนินธุรกิจ และต่อยอดนวัตกรรม นำไปสู่การพัฒนาทุกระดับ Government Data Catalog บัญชีข้อมูลภาครัฐ จึงนับเป็นจุดเริ่มต้นในการยกระดับสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล ที่ทันสมัย โปร่งใส และเป็นสากล